ทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมีความสัมพันธ์หมด
อันนี้ผมว่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจของ เอส เอ็ม อี
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะช่วยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการหาตลาดให้เขากฎกติกามารยาทถูกต้องสอดคล้องเหมาะสมในการทำงาน
ไม่ใช่ทำแค่ให้เสร็จนะ แต่คุณต้องทำให้สำเร็จ
ถ้าเราขับเคลื่อนดีมันก็ทำให้มีรายได้เข้าประเทศ
นี่คือสิ่งที่เราฝากไว้กับกระทรวง คือแนวความคิดผมก็คือว่าวันวันไหนที่ผมเข้าไปอยู่หน่วยงานไหนเนี่ย ผมจะบอกว่าวันที่ผมเดินออกมา ผมจะฝากอะไรไว้ที่หน่วยงานนั้น ในยุคแรกที่เข้าทำงานเนี่ย ผม ทำงานที่แรกคือกรมการค้าต่างประเทศ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการกำกับดูแลพวกสินค้ามาตรฐาน พวกมาตรการการส่งออกนำเข้านะครับ พวก เอ่อ การเจรจามาตรการกีดกันทางการค้าต่างๆ การป้องกันการ ค้าที่ไม่เป็นธรรมจากประเทศคู่ค้า
ได้เห็นปัญหาตั้งแต่ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทั้งหมดนะไม่ว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของทรัพยากรป่าไม้เรื่องของทะเล นะจนถึงเรื่องของการสร้างจิตสำนึกเลยนะมันอยู่ในกระบวนการของกระทรวงซึ่งเราเป็น ระดับที่ดีมาโดยตลอดและจนมาถึงเป็นปลัดกระทรวงเนี่ยก็ เกือบหกปีเต็มเนี่ยก็ได้เห็นภาพ อะไรต่างๆเนี่ยมีหลายกิจกรรมที่เราทำแล้วก็ แล้วก็ออกไปเช่น ที่เราทำประสบความสำเร็จเช่นชายหาดปลอดบุหรี่อย่างเงี้ย เราไม่ต้องการให้คนไปดูดบุหรี่ในชายหาดพยายามต่อสู้แล้วก็จนออกเป็นประกาศเป็นกฎอะไรต่างๆแล้วก็ ยู เอ็น ก็ให้รางวัลด้วยนะสิ่งแวดล้อมมาประกอบกับเรื่องของทรัพยากรเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำให้สุขภาพด้วยอย่างเงี้ย ฮะนี่ก็ทำเรื่องของ การลดใช้พลาสติกแคปซูลเห็นไหม ที่อยู่บนฝาขวดแล้วมันจะมีแคปซูลแล้วแกะอันนี้ผมก็เป็นคนเลิกนะอย่างเด็ดขาดเลยเฉพาะเพราะมันแคปซูลนี่มันเป็นพลาสติกที่มันแกะแล้วมันทิ้งเลยไงมันไปอยู่ในทะเลทะเลมีปัญหาหมดก็มีอีกหลายเรื่องนะการดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องพื้นที่เรื่องอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำมาซึ่งกระทรวงทรัพย์มันเป็นพื้นฐานเรื่องของเศรษฐกิจไงเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ปากท้องประชาชนเพราะเป็นเรื่องของการ พื้นที่ป่าพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยทำให้คนเข้าไปอยู่อย่างเงี้ยนะมันคนเขาก็จะเข้าไปสัมผัสถ้าอะไรทำได้ไม่ได้มันก็จะกลายเป็นปัญหาซึ่งปกติแล้วคนที่มาเรียกร้องปัญหาของ ของรัฐบาลก็คือเรื่องของพื้นที่อ่ะแต่ผมอยู่ได้อยู่ก่อนอยู่หลังอะไรเงี้ย มันก็เป็นคาราคาซังซึ่งมีคนอยู่เป็นสิบสิบล้านคนในพื้นที่ป่านะซึ่งอันนี้เราก็ทำมาโดยตลอด พาณิชย์คือการค้าขายอ่ะการขายมาไปนะนะหรือการ ทำให้สินค้าที่คนหรือพี่น้องประชาชนที่อยู่เนี่ยได้เข้าถึงอย่างง่ายแล้วก็ราคาเป็นธรรมก็คือปากเรื่องท้องอ่ะนะเรื่องกินกันอะไรต่างๆการควบคุมอะไรต่างๆเพราะเราจะเห็นหลายครั้งที่ตรงนี้ต้องเข้าไปดูเรื่องอาหารที่มันไม่ตรงปกเลยอ่ะที่มีข่าวเกิดขึ้นมาก็หมายความว่าเราดูดูหลายมิติ
ดูแลผู้ประกอบการ มีหน้าที่ดูแลเกษตรกร มีหน้าที่ดูแลประชาชน พูดง่ายๆก็คือดูแลทุกคนในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่เกษตรกร ขายราคาสินค้าเกษตร ให้ได้รับราคาที่เป็นธรรม
ตั้งแต่สินค้าที่ออกมาขายได้ไหมให้ได้หาตลาดให้เขาใช่ไหมหาต้องช่วยทุกอย่างเลยจนมาถึงถึงมือผู้บริโภค Product ที่มันเกิดขึ้นมาใช่ไหมถ้ามันแพงมันก็เป็นภาระให้กับพี่น้องประชาชนมันก็กระทบหมดอะเพราะฉะนั้น พันธะก็คือการค้าขายการที่ให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ในอย่างที่ความเป็นธรรมไง
ดูแลประชาชนให้เข้าถึงสินค้าต่างๆในปริมาณที่เพียงพอ ในราคาที่เหมาะสม ดูแลผู้ประกอบการเพื่อให้ได้รับการพัฒนา เพื่อให้สามารถในแข่งขันในตลาดแข่งขันที่มีความเสรีและเป็นธรรมครับ
เรื่องเร่งด่วนให้กระทรวงทำเช่นตั้งแต่เรื่องทาริฟจนถึงเรื่องสินค้าต้องเป็นธรรมทั่วถึงหาตลาดอะไรใหม่ๆเนี้ย คือถ้าถามเรื่องผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็จะมองเรื่องของ เรื่องของซอฟท์โลนเรื่องของเงินทุนเนี่ยอันนี้สำคัญใช่ไหมฮะอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกับทางแบงก์ทางการคลังในการที่จะช่วยลดช่วยอะไรต่างๆเนี่ยนะซึ่งวันนี้ถ้าเกิดผลกระทบกับชายแดนก็อาจจะต้องมี งบประมาณที่เป็นคลังที่ไปช่วยสนับสนุนแต่ละเรื่องในการช่วยลดปัญหาให้พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งรายรายย่อย
พัฒนาผู้ประกอบการกระทรวงพาณิชย์ทำไปเยอะมากนะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เราทำให้คนเกิด ก็เหมือนกับการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนิติบุคคล เรามีงานพัฒนาผู้ประกอบการ เรามีงาน ส่งเสริมให้เขา ทำธุรกิจอย่างเป็นระบบตั้งแต่การจัดทำระบบบัญชีให้มีธรรมาภิบาลสอนให้มีการดูแลบริหารจัดการสต็อกสอนให้มีการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจแล้วก็ให้มีความเข้มแข็งครับกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยเราคงจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ติดกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลาง เราอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ผ่านมา สามสิบแปด ปีเรายังอยู่ที่เดิมนะ เรายังอยู่ที่ เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง ก็ต้องกลับมาย้อนดูว่าผลการศึกษาจากไม่ว่าจะเป็น World Bank ไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยก็จะบอกว่าการที่เราจะก้าวข้ามกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลางต้องทำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานวิจัย ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรม สินค้าจะต้องมี นวัตกรรมมีเทคโนโลยีมีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆพวกนี้ การลงทุนจากต่างประเทศ พวกนี้สำคัญมากหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยคือ pain point ของประเทศไทยที่ควรจะก้าวข้ามกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลาง
แต่ถ้าเกิดว่าว่าเอ้าจะทำไงเนี่ยมันอาจจะเยอะมากเลยเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูเป็นเป็นเป็นเคสเคสไปนะแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการต้องการคือเรื่องของ เรื่องของงบประมาณเรื่องของเงิน
สินค้าต้องกลับมาดูว่าเราเก่งอะไรผมบอกว่าเราเก่งสินค้าเกษตรนะแต่อย่ามองว่าการเป็นประเทศเกษตรกรรมจะไม่สามารถกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้ผมไม่เชื่อ มันมีหลายๆประเทศในโลกเนี่ยที่เป็นประเทศเกษตรกรรม แล้วก็ทำให้เป็นประเทศที่พัฒนาได้แล้ว ผมยกตัวอย่างว่าเราขายสินค้าเกษตรมานานนะ แต่สินค้าเกษตรเนี่ยมันสามารถทำให้เป็นสินค้านวัตกรรมได้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยข้าว เราไม่จำเป็นต้องขายวัตถุดิบ ทำไมเราไม่ขายข้าว เราทำไมไม่เปลี่ยนเป็นขายอาหารนะ และอาหารมันก็ก้าวข้ามได้อีก ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็น future food เป็น functional food เป็น super food เป็น energy drink เป็น vegan เป็น plant based พวกนี้มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้ไม่รู้กี่เท่านะ เอาง่ายๆว่าข้าวคุณขายอาจจะขายได้กิโลละสามสิบบาท แต่ถ้าคุณเปลี่ยนข้าวเป็น cosmetic อะ จากข้าวมันอาจจะกลายเป็นกิโลละหมื่นหนึ่ง ไปทำเซรั่ม ไปทำเครื่องสำอาง ไปทำยาต่างๆพวกนี้ นี่คือเกษตรที่เราควรจะทำเป็นเกษตรนวัตกรรมครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะช่วยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการหาตลาดให้เขา หาตลาดใหม่ๆตลาดที่เป็นที่เขาสามารถที่ไปค้าขายได้อย่างเงี้ย สินค้าคืออะไรบ้างนะอีกอย่างหนึ่งก็การเพิ่มช่องทางให้เขาจัดจำหน่ายเช่นวันนี้เราเน้นเรื่องการอีคอมเมิร์ซในการที่จะให้เขาเข้าไปมองเรื่องของการตลาดให้มากกว้างขึ้นเราก็มีกรมที่เราดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วในการที่จะทำให้ให้มีการตลาดเพิ่มมากขึ้นจะฝึกให้คนขายออนไลน์อย่างเงี้ยนะให้คนให้คนเข้าทำ dashboard ให้เข้าคนเข้ามาถึงแล้วก็เปิดเข้าไปดูเจจาไอ้บริษัทใหญ่ๆ Shopee Lazada หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เกิดคนเข้าไปเพื่อเอาสินค้าของเราเข้าไปอยู่ในตรงนั้นแล้วก็มีการซื้อขายกันอันนี้คือสิ่งที่พาณิชย์ต้องหาสิ่งต่างๆเหล่านี้หาช่องทางให้เขานะทั้งเงิน ทั้งเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายแต่ละข้อแนะนำต่างๆให้เขานะครับแล้วก็การเจรจา ระหว่างประเทศเราก็ต้องคุยไปเพราะมันอันนี้คืออาจจะเป็นรายรายเล็กรายย่อย เอส เอ็ม อี แต่ว่ารายใหญ่ๆเนี่ย มันก็ต้องไปคุยเรื่องการเจรจาเรื่องการนำเข้าการอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ต้องดำเนินการตรงนี้ครับ
เรื่องสำคัญที่เราจะก้าวข้ามไปสู่ประเทศนวัตกรรมเนี่ยผมว่า เรื่อง อาร์ แอนด์ ดี เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก เรามีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานของภาครัฐที่เป็นหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับวิจัย ต่างๆ นอกจากอาหารแล้วเนี่ยการที่จะขับเคลื่อนประเทศเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าอย่างเดียวนะ เราเก่งเรื่องบริการมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพ การศึกษา พวกนี้เป็นเขาเรียกว่าในส่วนของทั้ง สินค้าและบริการ ในภาค Services ของคนไทยเก่งมากนะครับ ดูได้จากเรื่องการท่องเที่ยว เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เรื่อง Wellness เรื่องการรักษา เรื่องการเป็น Medical Hub หรือแม้กระทั่งเรื่องการศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพอกลับไปดูเนี่ยจะเห็นว่าเรามีโรงเรียน High School ที่เป็น International School เยอะมาก ผมเชื่อว่าเยอะที่สุดในอาเซียน แล้วเป็นโรงเรียนที่ เป็นมาตรฐานระดับโลกนะ ทั้งทางด้านยุโรปและก็อเมริกาครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นประเทศที่มีโอกาสเยอะมากนะ ประเทศไทยเรามีทรัพยากรทรัพยากรเยอะ ฉะนั้นเนี่ยการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก
เขาก็จะมองเรื่องของ เรื่องของ soft loan เรื่องของเงินทุนเนี่ยอันนี้สำคัญใช่ไหมฮะอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกับทางแบงก์ทางการคลังในการที่จะช่วยลดช่วยอะไรต่างๆเนี่ยนะซึ่งวันนี้ถ้าเกิดผลกระทบกับชายแดนก็อาจจะต้องมี งบประมาณที่เป็นคลังที่ไปช่วยสนับสนุนแต่ละเรื่องในการช่วยลดปัญหาให้พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งรายรายย่อยแต่ถ้าเกิดว่าว่าเอ้าจะทำไงเนี่ยมันอาจจะเยอะมากเลยเงี้ยอันนี้ก็ต้องดูเป็นเป็นเป็นเคสเคสไปนะแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการต้องการคือเรื่องของ เรื่องของงบประมาณเรื่องของเงิน
จริงๆแล้วเนี่ยมันมี pain point เยอะมากนะ การคำนวณต้นทุน การบริหารจัดการสต็อก การเข้าถึงแหล่งเงินทุน ตั้งราคาไม่เป็น การดูบัญชีรายรับรายจ่ายไม่เป็น เนี่ยคือประเด็นสำคัญมากเลย คือ อันนี้ผมว่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจของ เอส เอ็ม อี
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะช่วยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการหาตลาดให้เขา หาตลาดใหม่ๆตลาดที่เป็นที่เขาสามารถที่ไปค้าขายได้อย่างเงี้ย สินค้าคืออะไรบ้างนะอีกอย่างหนึ่งก็การเพิ่มช่องทางให้เขาจัดจำหน่ายเช่นวันนี้เราเน้นเรื่องการอีคอมเมิร์ซในการที่อยากให้เขาเข้าไปมองเรื่องของการตลาดให้มากกว้างขึ้นเราก็มีกรมที่เราดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วในการที่จะทำให้ให้มีการตลาดเพิ่มมากขึ้นจะฝึกให้คนขายออนไลน์อย่างเงี้ยนะให้คนให้คนเข้าทำ dashboard ให้เข้าคนเข้ามาถึงแล้วก็เปิดเข้าไปดูเจจาไอ้บริษัทใหญ่ๆ Shopee Lazada หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เกิดคนเข้าไปเพื่อเอาสินค้าของเราเข้าไปอยู่ในตรงนั้นแล้วก็มีการซื้อขายกันอันนี้คือสิ่งที่พาณิชย์ต้องหาสิ่งต่างๆเหล่านี้หาช่องทางให้เขานะทั้งเงิน ทั้งเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายแต่ละข้อแนะนำต่างๆให้เขานะครับแล้วก็การเจรจา ระหว่างประเทศเราก็ต้องคุยไปเพราะมันอันนี้คืออาจจะเป็นรายรายเล็กรายย่อย เอส เอ็ม อี แต่รายใหญ่ๆเนี่ย มันก็ต้องไปคุยเรื่องการเจรจาเรื่องการนำเข้าการอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ต้องต้องดำเนินการตรงนี้ครับ
ทางกระทรวงพาณิชย์เรามีการ ให้บริการตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจเป็นออนไลน์หมดอะถามผมว่าอยู่ที่บ้านก็ทำได้หมดเลย ตั้งแต่จดทะเบียน ตั้งแต่ส่งงบการเงิน ตั้งแต่ขอใบรับรองทางด้านธุรกิจเนี่ยทุกอย่างเป็นออนไลน์หมด ฉะนั้นเนี่ย ผมเข้าใจว่าเราอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะ โดยดูได้จากไอ การจัดอันดับเขาเรียก Ease of Doing Business ของไทยประเทศไทยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราพัฒนาไปเยอะมาก ผู้ประกอบการเนี่ยผมเราก็ต้องกลับมาดูว่าการจะเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยก็ต้องกลับมาดูว่าตัวเองเก่งอะไร เรามีความหลากหลายมาก เรามีตั้งแต่ ทุกจังหวัดเรามีทรัพยากรหมดเนี่ย เรามี ตั้งแต่สินค้าเกษตร เรามีอาหาร เรามีธรรมชาติ เรามี เขาเรียกว่าทุกอย่างไม่รู้ผมผมว่าประเทศไทยเป็นเป็นประเทศที่มีความสมบูรณ์นะ แล้วก็ถ้าเรา รู้จักรู้ว่าเราเก่งอะไร อยากจะทำอะไรเนี่ยมันน่าสามารถต่อยอดได้ครับ
เพราะฉะนั้นผมเลยให้ทูตพาณิชย์ทั้งห้าสิบกว่าประเทศเนี่ย ไปดูตลาดว่าเอ๊ะแต่ละประเทศที่ท่านอยู่เนี่ยเขาสนใจอะไรบ้างไอ้สินค้ามีหลายอย่างนะมันไม่ใช่เฉพาะการเกษตรนะ แต่ของเรามันเด่นเรื่องเกษตรนะเพราะเราเป็นครัวโลกนะแต่ว่าอาจจะเป็นสินค้าอย่างอื่น
ทูตพาณิชย์นั้นหน้าที่หลักของเขาก็คือ เขาจะต้องเป็นคนทำการตลาดในต่างประเทศให้กับประเทศไทย เป็นคนที่จะต้องมาบอกกับผู้ประกอบการไทยว่าโลกเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ กติกาของประเทศเหล่านั้นกำลังจะเปลี่ยนไปในในในทิศทางไหน เช่น ประเทศนี้กำลังจะออกกฎหมายแบบนี้ ป้องกันสิ่งแวดล้อมแบบนี้ ห้ามนำเข้าสินค้าแบบนี้ เขาจะต้องบอกกับส่วนกลางว่าขณะนี้ พฤติกรรมการบริโภคของประเทศที่เขาอยู่เปลี่ยนไปอย่างไร ความต้องการของประเทศในแต่ละประเทศประชาชนประเทศเหล่านั้นเขาต้องการอะไร เพื่อที่จะส่งข้อมูลกลับมาบอกผู้ประกอบการไทย เพื่อที่จะผลิตของให้รองรับกับความต้องการของแต่ละประเทศนั้นๆครับ
เพราะเราก็ดูต้องดูทั้งทั้งทุกมิติให้ครอบคลุมเพื่อหาตลาดให้เขานะแต่ว่า ความสัมพันธ์ก็คือว่า ทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมีความสัมพันธ์หมดว่ากระทรวงทรัพย์กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรแล้วแต่มันมันมีความเชื่อมโยงกันหมด
กลับไป สามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยสินค้าส่งออก การทำธุรกิจก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ การแข่งขันก็ไม่รุนแรงขนาดนี้นะครับ ก็ยังเป็นเขาเรียกว่า Thailand สองจุดศูนย์ แล้วกัน ก็ยังเป็น เกษตรอุตสาหกรรมเป็น ยังไม่ถึงอุตสาหกรรมหนักนะครับ จนข้ามมาเป็นอุตสาหกรรมหนัก แล้วก็มีเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ กฎกติกาการค้าระหว่างประเทศก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการใช้มาตรการต่างๆเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับตัว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามา ผมเชื่อว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นกระทรวงแรกๆที่นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ ในการให้บริการกับประชาชน ซึ่งผลตอบรับก็น่าจะได้ความใจอย่างมากในส่วนของเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ ผมเชื่อว่าขณะนี้งานบริการของทุกกรมในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นการให้บริการแบบ e-service เข้าใจว่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ครับ
คือการทำงานเนี่ยมันก็มีหลักหลายอย่างนะไอ้ที่สำคัญคือต้อง รู้จักคำว่ากฎกติกาและมารยาทสามเรื่องอันนี้อันดับแรกกันนะ คือกฎก็คือต้องรู้จักกฎหมายอะไรนะกฎหมายรู้ระเบียบข้อกฎหมายแล้วข้าราชการที่ดีต้องรู้พวกนี้กติกานี่มันอาจจะ ย่อยลงมาจากกฎหมายอีกทีมันเป็นอาจจะวางร่วมกันในกระทรวงหรือวางร่วมกันในตัวเราเฮ้ยอย่างนี้ไม่ทำทำไม่ได้อย่างเงี้ยนะสุดท้ายเรื่องมารยาทมารยาทมันสอนยากเหมือนกันบางคนก็ทุกอย่างถูกหมดกฎกติกาแต่ไม่ค่อยมีมารยาทอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้มันต้องไปด้วยกันให้ได้มีรู้จักกฎกติกาและมารยาท
คือผมบอกเสมอว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีหน้าที่ดูแลเกษตรกรประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการ ฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ย พยายามคิดถึงประชาชนผู้ประกอบการ แล้วก็เกษตรกรเยอะๆ พยายามทำในสิ่งที่เขาอยากได้ อย่าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เพราะสิ่งที่ตัวเองอยากทำบางครั้งเขาไม่อยากได้ ถ้าทำไปแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่อยากได้ก็จะกลายเป็นอนุสาวรีย์ ครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดมาโดยตลอด อีกประเด็นหนึ่งที่บอกข้าราชการเสมอเลย บอกเสมอเลยว่า
ต้องยึดหลักที่ว่าถูกต้องสอดคล้องและเหมาะสมไอ้ถูกต้องนี่มันก็ถูกต้องทุกมิตินะ กฎหมายละมีอะไรถูกต้องไอ้สอดคล้องเนี่ยมันต้องดูบริบทด้วยบางทีเรื่องบางเรื่องมันจะถูกต้อง แต่มันจะไม่สอดคล้องกับนะอะไรเงี้ยมันมันอาจจะขัดแย้งกันอยู่แต่มันต้องดูให้ได้นี่มันเป็นเรื่องของศาสตร์และศิลป์ไงนะ สุดท้ายเรื่องความเหมาะสมเหมาะสมนี่มันก็มันก็ดูกาลเทศะอะไรวัฒนธรรมอะไรต่างๆมันเรื่องถูกหมดอะแต่ไปทำอีกที่หนึ่งมันไม่เหมาะอย่างเงี้ยใช่ไหม นะอย่างเงี้ยมันคือปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็ยึดถือตรงนี้มาตลอดนะกฎกติกามารยาทถูกต้องสอดคล้องเหมาะสมในการทำงาน
ไม่ใช่ทำแค่ให้เสร็จนะ แต่คุณต้องทำให้สำเร็จ หมายความว่าอะไร คือข้าราชการเนี่ยบางครั้งทำบอกว่า อยากจะ พัฒนาระบบ ให้ผู้ประกอบการมาใช้ออนไลน์มากขึ้น แล้วก็มาบ่นกับผมว่าเนี่ยทำเสร็จแล้วไม่มีใครมาใช้ ผมก็บอกว่าคุณกลับไปดูตัวเอง อย่าโทษเขา ถ้าระบบคุณดีจริง ใช้ง่ายจริง สะดวกจริง ประหยัดจริง ลดเวลาที่เขาจะต้องเดินทางมาจริง ไม่มีใครไม่ใช้หรอก ฉะนั้นเนี่ยอันนั้นน่ะคุณทำแค่เสร็จ แต่คุณยังทำไม่สำเร็จ คำว่าคุณทำสำเร็จหมายความว่าคุณทำเสร็จแล้ว ต้องมีคนมาใช้ และชื่นชมใน เครื่องมือที่คุณทำขึ้นมา นี่แหละครับที่ผมบอกข้าราชการเสมอว่า อย่าทำแค่เสร็จต้องทำให้สำเร็จครับ เวลาเราต้องการพัฒนาผู้ประกอบการเนี่ย pain point ก็คือการทำระบบบัญชี การบริหารจัดการสต็อก ทำไมเนี่ยเขาจะต้องไปซื้อโปรแกรมพวกนี้ทำไม สมมุติว่าเรามี เอส เอ็ม อี สามล้านราย แต่ละคนไปซื้อโปรแกรมคนละ ห้าหมื่น ก็เอา ห้าหมื่น คูณ สามล้านเข้าไปก็ไม่รู้เท่าไหร่ ผมก็บอกเจ้าหน้าที่เนี่ยทำไมไม่ทำ โครงการ ที่เราเรียกว่า Total Solution for เอส เอ็ม อี เราทำโปรแกรมสำเร็จรูป ซึ่งเป็นเรียกว่าโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูป โปรแกรมบริหารจัดการสต็อกสำเร็จรูป เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ฟรี แล้วสามารถทำระบบบัญชี ทำ convert ปั๊บส่งงบการเงินออนไลน์ได้ทันที อันเนี้ยเราทำเสร็จแล้วแล้วก็แจกให้ผู้ประกอบการใช้หมด นี่อันที่หนึ่งที่ผมทำที่ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า สิ่งที่ผมทำอันที่สองก็คือผมทำ Data Business Warehouse ผมบอกว่า แต่ละจังหวัด ต้องทำธุรกิจไม่เหมือนกัน แต่ละคนเก่งไม่เหมือนกัน ผมก็เลยเอางบการเงินทั้งหมดเนี่ย ของนิติบุคคลทั้งประเทศเนี่ยมาวิเคราะห์ โดยใช้แต่ละจังหวัดเนี่ยแล้วก็วิเคราะห์ว่าจังหวัดนี้มีประชาชนเท่าไหร่ มีประชากรเท่าไหร่ ทำธุรกิจอะไรบ้าง แล้วก็เชื่อมโยงกับพวก สรรพากรทั้งหมด แล้วก็บอกว่าแต่ละจังหวัดควรจะทำอะไร ตรงนี้เขาสามารถดูได้เลย เช่นเขาเข้าไปดูว่าเฮ้ยผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่า จังหวัดบุรีรัมย์ บุรีรัมย์มีสนามแข่งรถ บุรีรัมย์มีสนามแข่งฟุตบอล แต่ว่าสถานที่พักไม่เพียงพอ ทำไมไม่ส่งเสริมผู้ประกอบการให้ทำโฮมสเตย์ เพราะว่าไอ้สนามกีฬาแข่งรถสนามพวกนี้เนี่ย มันเนี่ยใช้แค่เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ การเปิดโรงแรมเนี่ยก็ไม่คุ้มหรอก เพราะโรงแรมต้อง operate เจ็ดวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องส่งเสริมผู้ประกอบให้ทำอะไร ให้ทำเกี่ยวกับเรื่อง โฮมสเตย์ จันทบุรีระยองตราดเขาทำอะไร เขาทำผลไม้ ฉะนั้นเนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวกับผลไม้ควรจะไปอยู่ตรงนั้น คือมันมีข้อมูลที่เราเรียกว่า Data Business Warehouse ที่ผู้ประกอบการสามารถเข้าไปใช้ได้ ผมตอนไปอยู่ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา ก็ไปดู pain point แล้วก็ไปดู pain point ว่าเฮ้ย ทำไมกดจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าต้องใช้ตั้งสิบแปดเดือน ก็ไปนั่งทบทวนกันมา ก็เลยปรับกระบวนการใหม่ ตอนนี้เหลือสี่เดือน ต่ออายุเครื่องหมายการค้าตอนผมไปอยู่เนี่ยหกสิบวัน ออกมาตอนนี้เหลือห้าที
คือเขามาพาณิชย์พึ่งได้เนี่ยที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องใหม่หรอก ก็เป็นหน้าที่ภารกิจที่กระทรวงต้องทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราทำยังไงให้คนที่ได้รับบริการจากเราเนี่ยไม่ว่าผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยเขาได้เข้าถึงต่อไปนี้พาณิชย์ก็คือว่าต้องเป็นคนที่สามารถที่ให้ผู้ทุกคนพึ่งได้ ไม่ว่าการค้าขายการไปเจรจาต่างประเทศเราจะต้องเป็นคนที่เหมือนกับผมพูดได้เล่นเหมือนมาเฟีย มาเฟียในการปกป้องดูแลผลประโยชน์ของผู้ประกอบการ ซึ่งผลประโยชน์นี้ก็คือผลประโยชน์ของประเทศไทยนะถ้าค้าขายได้ดี เครื่องจักรในการส่งออกคือเครื่องจักรที่สำคัญนะพอๆกับเรื่องของท่องเที่ยวใช่ไหมถ้าเราขับเคลื่อนดีมันก็ทำให้มีรายได้เข้าประเทศการมีรายได้เข้าประเทศเนี่ยมันกระทบหมด มันมีผลหมดตั้งแต่ตัวเล็กๆอ่ะตั้งแต่การเพาะปลูกถึงบ่อตั้งแต่ต้นการขนส่งมันเป็นห่วงโซ่ที่มันกระจายหมดเลยเพราะฉะนั้น พาณิชย์ต้องพึ่งได้ไงต้องพึ่งได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่ว่าพึ่งไม่ได้สักเรื่องมันตายแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้เราต้องเอานโยบายหรือเอาสิ่งที่เป็นพันธกิจของเราเนี่ย ไปตอบโจทย์ให้คนที่เป็น stakeholder กับเราเนี่ยเขาต้องพึ่งพาเราได้เราต้องมีคำตอบให้เขาทุกเรื่อง
นี่คือสิ่งที่เราฝากไว้กับกระทรวง คือแนวความคิดผมก็คือว่าวันวันไหนที่ผมเข้าไปอยู่หน่วยงานไหนเนี่ยผมจะบอกว่าวันที่ผมเดินออกมาผมจะฝากอะไรไว้ที่หน่วยงานนั้น